จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอเชิญท่านผู้ชมรับการคำนวณสูตรด้วยกันต่อนะคะ การคำนวณในวันนี้ทางเราขอแนะนำท่านผู้ชมหลักสิบล่างนะคะ หลักสิบล่างแนวทางในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พศ 63 นะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรในวันนี้ขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะหลักสิบล่างสูตรนะคะเอาหลักหมื่นบวกหลักร้อยสองครั้งบวกหลักร้อยครั้งที่สองบวกหลักหน่วยบวกหลักสิบครั้งที่สองนะคะบวกกับเจ็ดคงที่ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ เรามาทำการคำนวณโดยกันต่อนะคะหลักหลักสิบล่างนะคะไม่ทราบไม่ทราบว่าสำหรับวันนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นอะไรบ้างนะคะขอเชิญท่านผู้ชมรับการคำนวณโดยกันนะคะ หลักหมื่นนะคะเลขเก้า เก้าบวกเจ็ด สิบหก สิบหกบวกเจ็ด สิบหกบวกเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกศูนย์สองครั้งก็ยี่สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะ สามบวกเจ็ดนะคะได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกศูนย์หก การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้เลขสามและเลขศูนย์ผลออกสามตัวบนนะขอโทษนะคะผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกศูนย์หกเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้หลักสิบล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะ เลขศูนย์ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกศูนย์หก เรามารับชมกันต่อนะคะ หลักหมื่นเลขแปด แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกสอง สิบสอง สิบสองบวกห้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้า ยี่สิบสองได้เลขเด่นสอง สองบวกเจ็ดนะคะได้เก้า สำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเก้าสี่ การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขสองและเลขเก้าผลออกเก้าสี่เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้าเลขเก้าในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกเก้าสี่ เรามารับชมกันต่อนะคะหลักหมื่นเลขแปด แปดบวกสี่ สิบสอง สิบสองบวกสี่ สิบหก สิบหกบวกห้า สิบหกบวกห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสองได้เลขเด่นสอง สองบวกเจ็ดนะคะก็ได้เก้าสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเก้าแปด การคำนวณเลขเด่น หลักสิบล่างในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขสองและเลขเก้าผลออกเก้าแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะ ขอโทษนะคะเลขเก้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวออกเก้าแปด สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นเลขเจ็ด เจ็ดบวกเก้า สิบหก สิบหกบวกเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสาม ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสอง ยี่สิบแปดบวกสอง สามสิบ สามสิบได้เลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกเจ็ดก็ได้เจ็ดสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเจ็ดเจ็ด การคำนวณสูตรหลักสิบล่างในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขศูนย์และเลขเจ็ดผลออกเจ็ดเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะเลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดเบิ้ล เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่ก็ได้สี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกห้า สิบห้า สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะห้าบวกเจ็ดนะคะได้สิบสองได้เลขสองสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสองสอง การคำนวณเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขห้าและเลขสองผลออกสองสองเพราะฉะนั้นการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะ เลขสองในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกสองเบิ้ล เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักมือเลขห้า ห้าบวกศูนย์สองครั้งก็ได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกแปด สิบห้า สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะ ห้าบวกเจ็ดนะคะได้สิบสองได้เลขสองสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสองสี่ การคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้นะคะคำนวณได้เลขห้าและเลขสองผลออกสองสองผลออกสองสี่นะคะขอโทษนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะ เลขสองในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกสองสี่ สองสี่นี้คืองวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศ 63 สูตรคำนวณนี้หลักสิบล่างนะคะทางเราขอมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ หลักหมื่นได้สาม สามบวกห้าได้แปด แปดบวกห้า สิบสาม สิบสามบวกสอง สิบห้า สิบห้าบวกหก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกเจ็ดก็ได้แปดสำหรับผลออกนะคะ เรามารอลุ้นด้วยกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับการคำนวณหลักสิบล่างของเราในวันนี้นะคะคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขหนึ่งและเลขแปดนะคะท่านผู้ชมเลขหนึ่งและเลขแปดนะคะสำหรับแนวทางหลักสิบล่างนะคะ นี้ก็เดินตรงมานะคะท่านผู้ชมไม่ทราบว่าการคำนวณในครั้งนี้เลขแปดนะคะจะเดินตรงมาอีกหรือไม่นะคะใน ตำแหน่งของหลักสิบล่างในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพศหกสามนี้นะคะเรามารอลุ้นด้วยกันนะคะ ตัวเลขแปดนะคะเลขเด่นในงวดนี้ นี่ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะคะท่านผู้ชม คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ